อย่าบอกไม่มีนะว่ามีการ์ดวันแม่
อ๋อเหรอมีการ์ดวันแม่ด้วยเหรอ
ใช่คุณครูให้มา เอากลับบ้านทุกคน
อ๋อ แล้วทำยังไงอะแล้วแล้วน้องภูมิจะให้มามีเมื่อไหร่อะ
ก็ให้ดูก็ให้แม่มีตอนกลับมาเลย
อ๋อแล้วห้ามห้ามป๊าป๊าทำอะไรนะ
ห้ามป๊าป๊า พูดว่ามีกาอยู่ในกระเป๋า
อ๋อเหรอเดี๋ยวจะได้เซอร์ไพรส์มามีเหรอ
ใช่
อ๋อใครทำมาให้อะลูก
น้ำพุ่งระบายสีเองแต่ด้านเนี้ยคุณครูระบาย
อื ม อ๋อแล้วลูกจะให้มามีเมื่อไหร่
ให้แม่มีตอนกลับมา
อ๋อให้พรุ่งนี้ไหม
เอ๊ะ
ให้พรุ่งนี้ไหม
พรุ่งนี้หยุดอ่ะ
พรุ่งนี้เป็นวันแม่
เอา
ได้ไหม
ใช่
ค่อยเก็บไว้ให้พรุ่งนี้ดีกว่านะโอเคไหม โอเคปะโอเค อ่ะโอเค โอ้
ป๊าป๊า
ครับ
น้ำคุมห้ามเปิดดูนะคุณต้องเปิด
อืม
ที่ดูที่ที่แม่มีไม่เห็น
ได้ โอเคแล้วตอนนี้เก็บไว้ไหนอะ
เก็บไว้ในกระเป๋านักเรียน
อ๋อเก็บไว้ในกระเป๋านักเรียน โอเคงั้นเดี๋ยวให้มันมีพรุ่งนี้ใช่ไหม โอเค เยี่ยม
กับถึงบ้านรีบให้ป๊าป๊าดูเลย
อืม โอเค
ห้ามบอกแบบนี้ว่าคุณซ่อนการ์ดอยู่ตรงนี้
อ๋อได้แล้วลูกจะให้มามีเมื่อไหร่อะ
ให้พรุ่งนี้
ไหนป้าเขาดูหน่อยสิเป็นไงการ์ดเป็นไง อ๋อเนี่ยเหรอไหนดูหน่อย
เนี่ยฝั่งนี้คุณระบาย เนี่ย
โอ้ทำเองหมดเลยเหรอลูก
ฝั่งนี้คุณครูระบาย
อืม เก่งจัง ให้มามีแล้วอย่าลืม บอกว่าอะไร
ไม่มีป๊าป๊าลองดูนะ
ครับ
ให้แบบ
โอ้โห ไหนเขียนว่าอะไรขอป้าดูหน่อยสิ อ่ะ
นี่
อ่ะไหนเปิดสิ โอ้เขียนว่าอะไรเนี่ยผมอะไร
ผมรักคุณแม่
ผม ผมรักแม่ครับ อ๋อ แล้วอย่าลืมกอดมามีแล้วก็หอมแก้มด้วยนะโอเคไหม
โอเคฮะแล้วอย่าลืมไอเแล้วอย่าลืมรักแม่มีด้วย
อืมโอเคเก็บไว้นะ
เก็บไว้ อัพคุณแม่ ยิ่งใหญ่ เกิดได้เปรียบ กะหาใคร ให้เป็นเพื่อนทุก น่าจะหาประพฤติดีด้วยใจไกวาจาปักแกะกุล มารดา มารดาตาแผ่นดิน
รักมามีไหมครับ
ใครรู้เรื่องอ่ะ
รักมามีไหม
แล้วครับ
รักแค่ไหนครับ
ท้องท้อง ฟ้า ป๊าป๊าดูนะ ครับคุณ ไม่
อ่ะจุ๊บมามีดิจุ๊บ
จุ๊บป๊าป๊าดูนะเราก็ช่วยดู
อืม อ่า